สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับช่อง MR หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ โอเคครับ วันนี้เราอยู่กับการอัป patch นะ ของวันที่ สี่ นะครับ เดือนมีนา สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่ะ มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยที่เขาอัปเดตเข้ามาคือ Cash Shop นะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงใหม่นะ เป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ เป็นแกะสีน้ำตาลนะครับ โอเค แล้วก็เป็น costume ใหม่นะครับ อ่า เป็น costume คาวบอยนะ มาพร้อมหมวก อ่า ก็จับจองกันได้นะครับ จับจองกันได้เลยนะ ต่อไปนะครับจะเป็นอีเวนต์ใหม่นะ ต้องบอกว่าอีเวนต์เนี้ยเป็นอีเวนต์ที่ผมมองว่า โอ้ ดีมากนะครับ อ่ะ เรามาดูกันว่าอีเวนต์อะไรนะครับ ชื่ออีเวนต์คือ Sweet Candy นะ อ่า ระยะเวลาเนี่ยก็คือวันนี้นะครับ วันนี้เริ่มบ่ายสามเลยนะครับ แล้วก็ไปหมดวันที่ สิบแปด นะครับ ซึ่งระยะเวลารวมเนี่ยมันสองอาทิตย์หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมเช็คดูนะครับ ใช่นะครับ ซึ่งระยะเวลารวมเนี่ยคือสองอาทิตย์เลยนะ อืม แล้วกิจกรรมนี้มีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ เรามาดูกัน กิจกรรมนี้เนี่ยคือทุกๆเวลาบ่ายสามนะ ของทุกวัน เขาจะแจกลูกอมนะ อย่างนี้มานะครับ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ย มันแจกไม่เหมือนกันด้วยนะ มันแจกสองมั่ง แจกหนึ่งมั่งนะครับ เดี๋ยวขึ้นผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะ แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้เนี่ย อ่า ไอเทม candy เนี่ย ไอเทมลูกอมเนี่ย ถ้าคุณนะ ไม่รับก่อน ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับ มันจะหายไปเลยนะ จากจดหมายมันจะหายไปเลย ก็คือแนะนำให้มารับทุกวันนะครับ ซึ่ง candy เนี่ย มันเอาไปแลกอุปกรณ์ได้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ อ่า เป็นรายชั่วโมงนะ มัน มันห้าชั่วโมงนะครับ แลกกับ เอ็น พี ซี ยู นะ แลกกับ เอ็น พี ซี ยู ตัวนี้ ก็เหมือนเดิมเหมือนกับกิจกรรมก่อนนะครับ นะ แต่ว่าตอนนี้ อ่า นี่ Candy นะครับ กดที่ Candy นะ แล้วก็กด Open the Store นะ นี่นะครับ ไอเทมเนี่ย option เนี่ย อ่า เดี๋ยวจะเปิดดูเลยนะครับ เนี่ย เขาใส่ Extreme Upgrade มาด้วยนะ เป็น Extreme Upgrade ขั้นสามเลยนะครับ ถือว่าสุดยอดมากนะ แล้วเนี่ย นี่คือ option นะครับ รู้สึกว่า option น่าจะเหมือนกันหมดไหม เหมือนกันหมดนะครับ option เหมือนเหมือนกันหมด แบ่งเป็นสายเวทกับสายดาบนะครับ แต่ว่า craft มันเนี่ย มันเป็น craft เขียวนะ มันเป็น craft เขียว แต่ว่าเขา ใส่ orb Sword Amp นะ หรือ Magic Skill Amp มา เจ็ด ด้วยนะครับ แล้วมี Extreme Upgrade อีก สาม โอ้ ได้ Damage Reduction คือต้องบอกเลยว่ามันอยู่ได้ ห้า ชั่วโมงนะครับ แลกมาเนี่ย แลกมาแล้วเนี่ย มันอยู่ได้ ห้า ชั่วโมง แต่ว่าด้วยความที่ ไอเทมที่มันให้มาเนี่ย คือมันเป็นไอเทมระดับ อ่า ที่แบบว่า Extreme Upgrade มาเลยอะนะ มันก็เลยออกจะดูดีนะครับ คือต้องบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่ โอ้โห น่าเล่นมากนะ เป็นกิจกรรมที่น่าเล่นมากจริงๆนะครับ คือสำหรับคนที่แบบเล่นใหม่ หรือว่ายังของยังไม่ดีมากเนี่ย มาแลกอาวุธตรงนี้นะครับ มาแลกอาวุธตรงนี้เนี่ย หรือว่าพวกรองเท้าตรงนี้เนี่ย มันจะมีอาวุธกับรองเท้านะ ส่วนอื่นมันไม่มีนะครับ ต้องบอกเลยว่า โอ้โห คุ้มจริงๆนะ คุ้มจริงๆ ถึงจะอยู่ได้ ห้า ชั่วโมงก็ตามนะครับ แต่ว่า ห้า ชั่วโมงเนี่ยสำหรับคนที่ฟาร์ม dungeon เนี่ย ผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะใช้กันคุ้มอยู่นะ ห้า ชั่วโมงเนี่ย เอาไว้กดตอนเราลงดันก็ได้นะครับ ก็นะ อันนี้เป็นอัปเดตที่ผมชื่นชมทีมงานเลยนะ ถือว่าสุดยอดมากนะครับ และอัปเดตอันต่อไปก็คือกล่องสุ่มนะ Mystery Box นะ ช่าง ช่างมันเถอะนะครับ ใครอยากดูรายละเอียด เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ โอเค วันนี้ผมมาอัปเดต อ่า ข่าวสารแพทใหม่ แค่นี้เลย กิจกรรมน่าเล่นมากนะครับ ต้องบอกตรงๆ โอเค ใครมีอะไรสอบถามนะครับ ทักแชทเพจมา หรือเข้ากลุ่มมา ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ โอเค วันนี้มีแค่นี้แล้วครับ บ๊ายบายครับทุกคน